ครับผมทับมา.com on tour นะฮะ ครับสำหรับตอนนี้นะฮะก็ อยู่ในซอย หมู่บ้านแหลมมะขามนะครับ ครับพอดีช่วงผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะฮะ การนี้นะฮะก็ ผลของ จากพายุฝนนะฮะที่ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ท่วมซอยบ้านที่ผมอยู่นี่นะฮะ ครับตรงนี้ก็เป็นซอยแหลมมะขามนะครับ ครับนี่เท่าที่เห็นนี่นะฮะก็ น้ำท่วมเป็นวงกว้างนะฮะ ครับนี่นะฮะก็ยังมีท่า ที่ว่าน่าจะตกอีกนะฮะ ครับอย่างนี้นะฮะมอไซค์นี่นะฮะก็ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ใน ซอยหมู่บ้านแหลมมะขามนะครับ ครับอยู่ในตำบลทับมานี่นะฮะ ก็พอดีช่วงนี้ช่วง ฝนตกเมื่อเช้ากับวันนี้ทั้งวันนะฮะก็ มีน้ำท่วมขังเป็นระยะกว้างเลยนะฮะ ครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะ รถทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นี่ก็ ค่อนข้างจะ วิ่งลำบากนะฮะสัญจรยากนะฮะ บางคนก็บางคันก็เสียนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะ เดินลุยน้ำไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นหมู่บ้าน ในซอยทีนะฮะก็ สภาพอย่างที่เห็นนี่นะฮะ เนี่ยฮะ คุณพี่ท่านเดินลงไปเนี่ยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะลึกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังลุยน้ำอยู่นะครับ นี่นะฮะ ก็ดูท่าทางฝนจะมาอีกนะครับ ทางช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต่ำนะครับ เพราะว่า ท่อระบายน้ำแถวนี้นะฮะก็เริ่ม มีการอุดตันนะครับ ก็ น้ำเยอะนะฮะ ก็เดือดร้อนกันไปทั่วนะครับ ก็ยังรถยนต์ยังพอวิ่งได้นะครับ สำหรับรถสูงๆนะฮะก็ยังวิ่งได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ครับผมได้มาแต่คอมออนทัวร์นะฮะ สำหรับวันนี้นะพามาลุยน้ำนะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปเที่ยวนะฮะ ครับตอนนี้ก็ ประมาณเกือบ6 โมงแล้วนะครับ